เรื่องของผมเองผมขอยืนยันทุกอย่างเพราะว่าเป็นเรื่องที่ประสบมากับตัวเองนั่นก็คือความตายของผมผมเป็นคนเคยตายแล้วก็ตายมาแล้วหลายวาระทั้งนี้ก็เป็หน่ายของกฎคุ้มกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าปานาธิบาต ปานาติบาตนี้ไม่ใช่ชาตินี้ชาตินี้ผมฆ่าสัตว์น้อยตัวเต็มทีถ้าจะประมวลสัตว์ที่ถูกฆ่าทั้งหมดไม่เกินสิบตัวโดยเจตนาแต่ถ้าว่าสำหรับเรื่องคนชั่วเป็นโจรมันอีกเรื่องหนึ่งต่างหากทำก็เพราะเหตุผลเขาทั้งหลายเหล่านั้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรดาพี่น้องปูชน แล้วเขาไม่กี่คนคนทุกคนไม่สู้สมัยนั้นผมเป็นเด็กผมมีความคิดเห็นว่าถ้าเราฆ่าเสือตายหนึ่งตัวสัตว์เล็กๆในป่าจะมีความสุขเป็นสุขนับหมื่นนับแสนดังนั้นคนที่ประกาศตนว่าเป็นคนผมก็ไม่เคยทำาห้เขาถ้าคนประกาศต,ตนว่าเป็นมนุษย์ผมก็ไม่เคยทำอะไร แต่ว่าคนที่ประกาศตนเป็นเสือนี่ผมสังหารมาสามสิบศพเศษพราะผมบอกแล้วนี่ว่าถ้าฆ่าเสือตายตัวหนึ่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เคยถูกเสือเบียดเบียนนับหมื่นนับแสนจะมีความสุขก็เพื่อประโยชน์ความสุขของสัตว์เล็กสัตว์น้อยจึงได้ทําลายเสือเสียแต่ว่าเสือที่ทําลายเป็นเสือสองขาก็มีสองมือ นี่กรรมที่ต้องทำให้ผมตายอาจจะเป็นอุปคาตกรรมในด้านนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นอุปคาตกรรมในด้านอาดีตก็ได้แต่ว่าสมัยตายครั้งก่อนกรรมที่สังหารคนร้ายยังไม่มีเพราะยังเป็นเด็กอายุเพียง12ปี mm. ท่านฟังไปแล้วก็ค่อยๆค,คิดด้วยผมไม่ใช่จะนำมาบันทึกทำนองที่เรียกว่าเล่านิทานสู่กันฟัง ต้องการให้ท่านฟังเพื่อการศึกษาคือว่าในสมัยเป็นเด็กก่อนจะตายก็ต้องพูดประวัติกันสักนิดหน่อยเมื่อผมบอกประวัติท่านเป็นแล้วท่านจงยาไมา่ยกย่องสรรเสริญผมว่าเป็นคนดีแต่ความจริงอาการอย่างนั้นไม่ใช่อาการของศรัทธายังไม่ใช่คนดีคือว่าท่านแม่ของผมเป็นคน หนักในด้านบุญกุศลเป็นคนเจ้าระเบียบความจริงการศึกษาของท่านไม่ดีไม่เด่นอะไร <c oughs> ถ้าพูดเรื่องการศึกษากันแล้วรู้สึกว่าพวกท่านสู้เราเรากันไม่ได้เราศึกษากันมาดีกว่ามากและก็อย่าลืมเพื่อการศึกษาที่เราจะได้มาอาศัยจากทุนของท่านน้ำพักน้ำแรงของท่าน ญาติเงื่อแรงงานงท่านท่านเป็นผู้ประการะทั้งชีวิตท้ได้ความรู้และความประพฤติดังนั้นพ่อแม่ของผมผมถือเป็นศรณะ,ะใหญ่เวลาจะไปไหนผมต้องไปไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนก่อนที่จะไหว้คนอื่นถ้าพ่อแม่ไหว้อยู่ตรงนั้นผมจะต้องไหว้พ่อไหว้แม่องก่อนไหว้คนอื่น เว้นไว้แต่เพียงว่าถ้ามีพระอยู่ที่นั่นผมก็ไหว้พระก่อนทางนี้ผมก็ต้องดูซสก่อนว่าพระองค์นั้นเป็นพระหรือเปล่าหรือว่าพวกอุปสมะชีวกาที่บทอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตเอาพระศาสนาเป็นบันไดก้าวไปประกอบอาชีพคนพวกนี้พระคนนี้ผมยังไม่ไหว้ก่อน ผมก็จะต้องไหว้พ่อไหว้แม่ผมก่อนผมถือว่าพ่อแม่ผมมีความสำคัญกว่าแต่ว่าถ้าพระที่ท่านดีจริงๆผมก็ยอมไหว้ด้วยความเคารพนี่เรามาว่าว่ากันถึงระเบียบตอนนี้ระเบียบในสมัยเมื่อตอนเด็กๆผมถูกพ่อแม่สอนมาแบบนี้ นับตั้งแต่พูดยังไม่ค่อยจะชัดวิ่งยังไม่ถนัดพอเดินได้ก็คล่องหรือไม่คล่องก็ไม่แน่นักความจำมันจำได้ดว่าก่อนจะนอนคือว่าเวลากลางคืนท่านแม่บูชาพระทุกคืนตัวค่ำแล้วก็เช้ามืดอีกครั้งหนึ่งเวลาท่านบูชาพระท่านก็เรียกลูกทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่เฉพาะผมเข้าไปร่วมการบูชาพระด้วยเมื่อท่านตัวจุดทูบเสร็จท่านก็นำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเดนิอย่างนี้อย่างที่เราว่ากันผมก็ว่าตามแต่การว่าก็เป็นการว่าแบบนกแกว้วนกขุนทอง ไม่ใช่ว่าจะมีปัญญารู้เรื่องราวอะไรสักนิดหนึ่งก็ไม่มีเพราะว่าไปอย่างนั้นทั้งนี้เพาะอะไรกรไม่ว่าเกรงแม่จะตีเสร็จจากการนมัสการพันแล้วท่านก็สอนสอนตั้งนโมตั้งนโมจบก็ว่าสรราคมคือพุทธังธรรมทังทางสรณังกระชามินี่มันขอพูดยอ่อนะ สามวาระทุติสาติเหมือนกันหลังจากนั้นท่านก็นสอนการสมาทานศีลเมื่อสอนการสมา,าสทานศีลเสร็จท่านก็นยกโทษะยกคุณของศีลว่าเราเป็นคนมีศีลมีประโยชน์ยังไงเมื่อเราเป็นคนทําลายศีลเรามีโทษแบบไหน,ท,นท่านก็ที่ชี้โทษปัจจุบันเิ่งการคมเหงเขา ทำร้ายร่างกายเขาชกต่อยเขาเราต้องถูกมีโทษถ้าเรารักเราขโมยเขาเราก็ต้องถูกมีโทษถูกชาอบ้านเขาเกลียดและต้องติดคุกติดตารางข้อแรกเราชกเขาเขาก็ชกเราดีไม่ดีผู้ใหญ่ก็จะลงโทษนำมาเคี่ยนตีข้อดีสามกาเมสุเมชาจา์ท่านบอกว่าลูกเขามีเขาอย่ายุง่ง พก็เป็นเด็กรู้สึกว่าข้อนี้ยังไม่สอนมากขอ้อที่สีการพูดปดให้วาจายาบยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกเล่ากันพูดเรียกว่าทะลึ่งบ้องประเภทที่เรียกว่าไร้ประโยชน์อันนี้มีโทษทำให้้าบ้านเขาเกลียดไม่มีใครครบค้าสมาคมด้วยไม่เป็นที่รักของคน ถ้าเว้นเสียพูดแต่ความจริงใช่วาจาอ่อนหวานใช้วาจาสุภาพมาใช้วาจารสร้างความเป็นมิตรใช่วาจาที่เป็นสุภาษิตค,คือเป็นวาจาที่มีประโยชน์อันนี้คนเขารักและการดื่มสุราเมรไรเป็นของไม่ดีเว้นอนวุวาท่านพ่อก็ดีพี่ก็ดีคนในบ้านทั้งหมดเขาไม่กินเหล้ากัน เป็นอันว่าท่านอธิบายฝังว่าพ่อเคยกินเหล้ามาในการก่อนแล้วท่านพ่อก็เห็นว่าประโยชน์แห่งการกินเหล้าไม่มีมันมีแต่โทษท่านก็เลยเลิกจากการกินเหล้าฉะนั้นถ้าพ่อเห็นว่าการกินเหล้าดีพ่อก็ต้องกินเหล้าต่อนี่พ่อต้องเลิกจากการกินเหล้าก็เพราะว่าพ่อเห็นโทษแห่งการกินเหล้าพ่อจึงเลิก เป็นอันว่าท่านพ่อนี่ท่านเลิกจากการดื่มสุรามีไรเมื่ออายุยี่สิบปีเศษในสมัยที่พบหลวงพ,บพบ่อปานแล้วท่านชี้โทษให้เห็นอย่างชัดชัๆง่ายๆทุกวันในเรื่องของศีลแล้วท่านก็บ,บอกว่าตายแล้วจะเป็นเทวดาเทวดานี่มีสภาพสวยสดงดงามมากหลังจากนั้นเวลานอน ก่อนจะนอนท่านก็สอนให้ภาวนาว่าพุโทโธพูดให้ฟังเสียงดังๆให้ท่านได้ยินสามครั้งเพราะว่าสามครั้งแล้วท่านก็สั่งว่าหลังจากนั้นให้นึกว่าพุโทโธจนหลับไปไอ้ตอนนึกนี่เราจะนึกจะไม่นึกท่านไม่รู้ว่าละน้ำติของเราเป็นอันว่าผมก็ฟังไปแต่จำได้เรื่องศีลและเรื่องเรื่องเรื่องศาสนาคม การเคารพในพระพุทธเจา้าการเคารพในประธรรมการพเคารพในประสงค์เป็นของดีท่าดอธิบายเล่าเป็นนิทานให้ฟังทุกคนรู้สึกว่าพระสูตรต่างๆท่านจําได้มากเพราะว่าสมัยนั้นหลวงพ่อปานเป็นผู้ฉลาดเวลาจะคุยอะไรกับใครก็มักจะยกเอาพระสูตรขึ้นมาเล่าให้ฟังเสมอ ผมก็จำทั้สูตรได้ดีว่าคนที่มีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในประสงค์มีความดีหลายอย่างเกิดมาเป็นคนรวยบ้างเกิดไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างเป็นพรหมบ้างและคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นคนดีเป็นที่รักของคนทั่วไปเมื่อเป็นคนอยู่ก็เป็นคนดี เมื่อตายเป็นผีก็เป็นผีดีเพราะว่าเขาก็ยกย่องสรรเสริญว่าคนที่ตายนี่เป็นคนดีจริงๆเวลาที่มีชีวิตอยู่ก็มีความรู้สึกว่ามีคนรักถ้าเรามีความตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณถ้าใครเขาจะเกิดสร้างความดีเพื่อเราเขาก็เต็มใจทำอันนี้ผมก็จำไว้เหมือนกัน ท่านพูดทุกวันเรื่องคุณของพระรัตนาไตรเรื่องความกตัญญูรู้คุณนี่ก็เรื่องการทรงศสลิให้บริสุทธิ์การเจริญสมาธิจิตท่านบอกว่าคำภาวนาว่าพุทโธหลวงพ่อปานสอนคนทุกคนนะใครภาวนาไวา้จิตใจจะมีความสุขจะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ผมก็ทําเมื่อเด็กๆก็ว่ากันอย่างนกแก้วนกขุนทองอาศัยที่เกิดความเคยชินในการต่อมาคําว่าพุทโธก็ขึ้นใจการดแสดงความเคารพในพระรัตนรัยไก็ขึ้นใจและการกระตัญโยรู้คุณก็ขึ้นใจอีกอันหนึ่งอภยญญก,กรรมกรรมคือความอ่อนน้อม มีความเคารพในผู้ใหญ่ที่แก่กว่าแม้ได้กเกิดหนึ่งวันเราก็ต้องยกมือไหวก็ถือว่าเขาเป็นพี่เป็นผู้มีความเจริญดีวัยอันนี้ก็ทำปฏิบัติเป็นปกติดีไม่ดีไปบ้านไหนเขามีลูกสาวตอนนั้นเพิ่งรุ่นหนุ่มเขาบอกว่าคนนี้อายุแก่กว่าเราก็ยกมือไหว เล่นเอาเจ้าสาวท่านผู้เป็นสาวมีความอายวิง่งหนีเข้าห้องไปเลยนี่เป็นเรื่องของท่านการไหวของผมผมไหวในฐานะที่ผมมีความเคารพในท่านแม่และท่านพ่อท่านสอนให้ไหวแล้วเราก็ไหวใด้วยความจริงใจเคารพว่าเขาเป็นพี่กต่ถ้ว่าท่านสุภาพสตรีที่วิง่งหนีบางทีจะไม่เคยมีใครที่เป็นหนุ่มไล่ลีงกับท่านไหวยท่านก็เ,เกิดความอาย แล้วก็วิ่งหนีเข้าห้องไปนี่เป็นเรื่องของท่านสำหรับคำสอนของท่านทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ดีที่สุดจะถือกันไปทีก็ถือว่าเป็นเสน أ, ่ห์เพื่าไปที่ไหนมีคนไว้วางใจอยากให้นอนค้างอยู่นานๆอยากให้กินอาหารดีๆมีแต่คนจัดสรรที่ให้เป็นสุข นี่เป็นเป็นเรื่องคำคำสอนของคุณแก่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือในการชินในตอนนี้ผมก็อย่าคุยฟังสักนิดก่อนจะตายเพราะว่าเมื่อภาวนาว่าพุโทโธต่อมาอาการทุกอย่างมันก็จับใหญ่จะนั่งจะนอนอยู่ที่ไหนในายามว่างก็ใช้คำว่าพุโทโธเป็นปกติ จะเดินไปไหนมาไหนผมเป็นคนกลัวผีท่านก็บอกว่าพระพุธทธนีกันผีได้เมื่อในเมื่อผมเป็นคนกลัวผีท่านบอกว่าพุโทโธกลัวผีกันผีได้ผมก็กว่าพุโทโธด้วยไปก็กลัวผีจะให้พระพุโทโธเป็นผู้ขับผีเป็นอนวุวาคติของคนโบราณมีประโยชน์ ในการทำอย่างนี้จึงก็ต้องมีความรู้สึกอย่างหนึ่งบางทีนั่งพพสบ,บายก็เริ่มใจเป็นสุขเพื่อนั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อนมีอารมณ์วิวพอมีสุขเดี๋ยววิวคลายตกจากที่สูงนั่นแสนแดงว่าอารมณ์จิตเข้าถึงปฐมฌานแต่มันทรงอยู่ไม่ได้ใการอย่างนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กเ พอายุประมาณเจ็ดปีถ้าเข้าไปในบ้านไหนมีอะไรสำคัญความรู้สึกมันบอกหมดถ้าเวลานอนคนที่บ้านนั้นเคยตายแล้วกี่คนเขาก็จะมาหากันทุกคนพ,กพูดคุยด้วย <c oughs> เวลาที่จะพูดมาคุยก็คือว่าก่อนตื่นเล็กน้อยมเมื่ตื่นขึ้นยังไม่ตื่นสนิท ตินไม่เต็มที่และขณะที่ก่อนจะหลับพอเคลิ้มจิตสบายสบายก็จะรู้หมดว่าที่บ้านนั้นมีอะไรบ้างมีคนตายกี่คนมีความสำคัญแค่ไหนมีเทวดารักษาหรือเปล่าก็เขามาให้เห็นทั้งนี้ก็เพราะอาศัยคุณแห่งพุทโธนี้ต่อมาเมื่ออายุสิบสองปีเวลานั้นผมจำเดือนไม่ได้ ก็จะเป็นเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาจำได้แต่เพียงว่าชาวบ้านเขายังว่างกันอยู่ที่จะเป็นเมษาหรือพฤษภายังไม่ลงมือทำนากันแต่ว่าแดดร้อนจัดท่านพ่อไม่อยู่เห็นว่าสถานที่ที่มีอยู่มันน้อยเกินไปยังไปหาจับจองที่ใหม่เพื่อที่พ่อเห็นลกูก ผมอยู่กับท่านแม่เพียงสองคนวันหนึ่งนักสุราบานทั้งหลายเขามากินเหล้ากันแต่ความจริงบนบ้านผมไม่มีใครเขากินเหล้าแต่ท่านแม่กับท่านพ่อท่านใจดีคนจะติดเหล้าก็ติดได้คนจะกินเหล้าก็กินได้ท่าไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เลี้ยงดูปลูเสือให้กับแก้มหาให้ สแสดงถึงน้ำใจดีของท่านท่านมีเมตตาฤดูนั้นก็เต็มบริความโรคร้ายระบาด <c oughs> ในระหว่างนั้นอฮหิวาตะกะโรคเกิดขึ้นแก่บรรดาประชาชนทั้งหลายสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ตายกันเกลื่อนต่อมาก็เป็นเรื่องของคนสำหรับเรื่องนี้ก็เคยพูดมาแล้วในหนังสือขอไม่นำเรื่องราละเอียดมาพูด ยายปดเป็นบทเรียนสำหรับนักปฏิบัติเท่านั้น <c oughs> ไม่ใช่มุ่งหมายในการที่บรรดาเล่าเรื่องให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังในทํานองนิทานตอนวันตอนต้นวันนี้กินเขากินเล่ากันข้าวให้โขงมาพราเมาื่อพราแล้วเขาก็เริ่มกินเป็นกับเป็นแก้มผสม์า้าวเปล่าก็เรียกผมไม่กินด้วย ในเมื่อผมไม่กินเหล้าเขากินเหล้ากันผมก็กินแต่เห้ืงโคมพลากินไปจนเต็มอัตราวันต้นไม่มีอะไรสำคัญวันลุ่งขึ้นเวลาประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงเช้าท้องทายอย่างหนักสามครั้งหมดแรงท่านแม่จะให้ยาบารโบราณกิน แล้วก็สั่งคนให้ไปตามท่านลุงมาด่วนเพราะว่าท่านลุงนี่เป็นแพทย์ทั้งแผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบันท่านใช้ตำรายของพยาแพทย์ปองสาสำหรับแผนเจ้าเจ้าจาคุณแพทย์ผองสาี่ความจริงท่านเป็นแพทย์ทั้งโบราณและปัจจุบันผมไม่รู้จากท่านแต่เห็นหนังสือของท่านว่าอย่างนั้น ธิบายตำร,แแราแพทย์แผนโบราณจะมีแพทย์แผนปัจจุบันติดมาด้วยเข้าใจว่าท่านมีความรู้ทั้งสองอย่างท่านลุงของผมก็มีความรู้สองประเภททั้งแพทย์แผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบันทั้งนี้ตาผมเป็นหมอประจำองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่ห้านี่ขน,นไปวันขณะเมื่อท้องไทยหนักท่านลุงมา ผมตาลายเสียแล้วในตอนนั้นท่านก็ให้ยาเข้าใจว่าจะเป็นยาบำรุงหัวใจใจเริ่มสมบายแต่ก่อนที่ท่านลุงจะมาท่านแม่ก็เอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีความสวยงามมากก็เป็นพระที่ผมรักเป็นทองสีอารามมาตั้งไว้ข้างๆพอเห็นท่านนัดแล้วก็จุดธูปแกะ ท่านบอกว่าลูกรักขอลูกจงมองดูพระจำภาพพระให้ได้แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธพระจะช่วยลูกให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เป็นคำแนะนำของท่านที่ท่านเก่งที่สุดแทนที่จะบอกว่าพระจะพาเจ้าไปสวรรค์นปณิพาน คนที่ไม่เคยเห็นสวรรค์ไม่เคยเห็นนิพพานจะมีประโยชน์อะไรถ้าบอกกันแต่เพียงว่าพระจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายเวลานั้นร่างกายมันเจ็บหนักตัวทั้งตัวเจ็บไปหมดแม้ว่าแม้ว่าผ้าที่จะนุ่งขามหมดก็ไม่ได้ไ่าเข้มไข้ก็ไม่ได้เพื่อเป็นการป้องกันความอาย ก็เพียงเด่าว,ว่าผ้าแปะว่านท้องเฉยๆคลุมขาตอนนี้รับรรดาท่านทั้งไหลจงพิจารณาหาความจริงว่าทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างจะตายมันมีทุกขนาดไหนความจริงความเจ็บปวดในร่างกายมันมีอย่างสายังมีมันมีอย่างสงางสหัส ในขณะที่ภาวนาไปภาวนาไปใจจับที่พระพุทธร,รูปลืมตามองดูพระมีความชื่นใจกลิ่นหอมื่องทูปกระแจะก็มีความทำให้สุขใจเมื่อภาวนาไปใจก็รักในพระเห็นพระสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับลืมตามเห็นพระพระก็สวยหลับตาจิตใจยังนึกถึงภาพพระเป็นปกติ เห็นพระมีความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่าความสวยของพระจะสวยขนาดไหนนั้นไม่สำคัญที่สำคัญที่สุดคืเพราะว่าเวลานี้เวล,ลาหมดไปแล้วใกล้ที่เป็นจะวนเวลาเจริญพระสรรมา,านก็ขอหยุดเรื่องราวของผมไว้แค่นี้ก่อนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร์ผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์ภูลผลมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาเจ้าทุกการสวัสดี